ร้อนยังวะ ร้อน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  เรานี่มันฉลาดจริง ทีนี้ลูกค้าก็จะไม่คอมเพลน ว่าร้านเราของไม่ร้อนแล้ว ฉลาดหลักแหลมจริง โอ้ยร้อนร้อนร้อนมาแล้วครับ
น็อต น็อต น็อต
โอ้ ว่างเหรอ มาทำอะไรที่นี่อ่ะเบื่อบ้านเหรอ
เปล่า ก็มาให้กำลังใจน็อตไง น็อตจะได้มีกำลังใจทำงานอะ
ขอบใจนะ นี่อาหารที่วาสั่ง เขาไปทำงานก่อนนะ
ที่รักไปกันเถอะหิวข้าวแล้ว
ไปเราไปกินข้าวร้านนู้นกันไหมตรงข้ามเนี่ยไปไป
นี่นี่ ฉันจ้างมาทำงานนะไม่ได้จ้างมาให้เมอไปรับออเดอร์หรือยังโต๊ะสามเขารออยู่นั่นน่ะ ไปสิ
ครับครับครับ เอ่อ สวัสดีครับคุณลูกค้า สนใจรับออเดอร์เลยไหมครับ
นี่ตัวเอง เย็นนี้ว่างไหมอะ ไปกินข้าวกับเขาไหม
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมมีแฟนแล้ว
เอาน่าแค่ไปกินข้าวเองอะ นี่เบอร์โทรของฉันนะ ถ้าว่างก็โทรมา
ครับ อะไรวะเนี่ย
อ้าวน็อตนี่ทำงานเป็นไงบ้างอะเหนื่อยไหมคะ
เอ่อ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ ว่าแต่ วาไปไหนมาเหรอเห็นไปกับผู้ชายอะ
อ๋อ คนเมื่อกี้อะเหรอเขาเป็นเพื่อนที่ทำงานวาเขาบอกว่าให้วาไปนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อยอะ
อ๋อเหรอ
อืม ถ้างั้นนี่น็อตทำงานเสร็จหรือยังอะถ้าเสร็จแล้วเรากลับบ้านไปเถอะนะเดี๋ยววาทำกับข้าวให้กิน
อืม
เจอกันหนู
บ๊ายบายค่ะที่รัก อ่ะที่รักกลับมาแล้วเหรอคะเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เท่าไหร่จ้ะ
ดีเลยค่ะถ้างั้นก็ รีบไปทานข้าวเถอะนะคะว่าเตรียมของโปรดไว้ให้น็อตเยอะเลยนะ
อืม ใครโทรมาวะ ปั่น คิดถึง ไปหาได้ไหม
นี่เบอร์โทรของฉันนะ ถ้าว่างก็โทรมา
ครับ ฮัลโหลคุณ
เดี๋ยวเธอเป็นใครอ่ะ
เป็นใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
พี่บอกด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นกับน็อตเขา น็อต คุณอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยผู้หญิงคนเมื่อกี้มันเป็นใคร
มีอะไรที่ผมต้องอธิบายอีกฮะ
นี่อย่าบอกนะว่าคุณนอกใจฉันน่ะ
ก็คุณไม่ใช่เหรอที่นอกใจผมก่อนอะ
นี่คุณแอบค้นโทรศัพท์ฉันงั้นเหรอ
ว่า คนเป็นแฟนกันอะเขาไม่มีความลับต่อกันหรอกผมอะซื่อสัตย์กับคุณทุกอย่างแต่ดูคุณสิดูสิ่งที่คุณทำกับผมดิ
ว่า ไหนคุณบอกไม่มีแฟนไง แล้วนี่คือใครอ่ะ
ผมเรียกมันมาเอง
น็อตคุณนี่มันเลวจริงๆเลย
คุณก็เลวไม่ต่างจากผมหรอกวะ
น็อตน็อตคะ ออดน้ำปั่นคือวาขอโทษนะคะวาอธิบายได้ค่ะ
ว่าคุณโคตรแย่เลยว่ะ ระวังไว้เถิดสักวันหนึ่งอะคุณจะไม่เหลือใคร คุณก็ไม่เหลือนี่
น้ำปั่นน้ำปั่นคะ